ครับสวัสดีครับสวนทุเรียนสมจิตชุมพรครับวันนี้ก็ เปิดเครื่องรดน้ำไปอีกหนึ่งวันครับ ระยะการใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ ลูกทุเรียนครับสูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบ ของผมนะครับ วันนี้ก็เปิดเครื่องวันที่สองเพื่อให้ปุ๋ยละลายยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับ ด้านบน มาดูลูกทุเรียนนะครับ ผลทุเรียน ครับบางลูกก็ลูกใหญ่ไปเลยนะครับ บางลูกก็ลูกเล็กอยู่ นับไล่ๆกัน ต้นนี้ก็ ก็เกือบพอดีต้นนะครับ ไม่มากก็ไม่น้อยนะครับ พอดีพอดี ด้านบน ต้นนี้ก็ เหมือนกันครับต้นนี้ก็ แบกน้ำหนักพอดีครับ สามสิบสี่สิบลูก ครับต่อต้น ใส่ปุ๋ยตามระยะครับระยะ สิบวันใส่ทีนึง บรรยากาศยามเช้า โอเคครับฝากไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวนทุเรียนสมจิตชุมพร ครับมีอะไรก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้นะครับแชร์ประสบการณ์กันไป